สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Nexzstep Automotive นะฮะวันนี้ร้านพามาดูผลงานนะครับ การติดตั้งฟิล์มใสกันรอยอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า BMW นะฮะ ซีรีส์ ห้า G หกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport Pro นะครับ ลูกค้าเข้ารับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบรนด์ Race Guard นะฮะความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน รับประกันถึง ห้า ปีเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวฟิล์มเนี่ยเมื่อติดตั้งไปแล้วนะมีความเงาฉ่ำใสมากๆนะเพราะว่าเรามีการขัดเคลือบสีและเคลือบแก้วเซรามิก เก้า เอช ให้ก่อนติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะฮะ ทีนี้มาดูนะว่าเราติดตรงไหนไปบ้างนะฮะจุดที่เป็นอ่า grille ตรงนี้นะฮะที่เป็นอ่า piano black ตรงนี้เราติดฟิล์มให้หมดนะฮะลามจนมาถึงด้านล่างเลยนะฮะตรงนี้นะครับเราก็ติดฟิล์มให้นะครับ ตรงนี้นะฮะเราก็ติดให้เช่นกัน ไม่มีเว้นไว้นะฮะเพราะทุกจุดมีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้หมดนะฮะไฟหน้าเราก็ติดให้นะครับผม อ่าทีนี้มาต่อนะครับ ตรงบริเวณขากระจกตรงนี้นะฮะที่เป็น piano black เนาะเราติดฟิล์มให้นะครับ ตรงกรอบนะฮะหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เนาะเราติดฟิล์มให้ครบหมดเลยนะครับ เสา A นะครับ เสา B เสา C เสา D เราติดให้ครบนะฮะไม่มีเว้นไว้นะครับ มือจับประตูนะฮะเราติดแบบพับขอบเข้าไปด้านในนะฮะไม่มีรอยต่อนะครับ เป็นชิ้นเดียวเลยนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้มีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายมากๆเพราะว่าทุกวันที่เราเอามือเปิดประตูนะฮะนะครับช้อนเข้าไปมีโอกาสที่จะเกิดรอยเล็บได้ตรงนี้นะฮะเราติดฟิล์มป้องกันให้เรียบร้อย ไม่ต้องกังวลใช้งานรถได้อย่างสบายใจนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นไฮไลท์ของซีรีส์ห้าตัวล่าสุดนี้เลยนะจะเป็นเลขห้าตัวนี้เนาะตรงนี้เกิดรอยได้ง่ายมากๆเช่นกันนะครับเพราะนั้นเราปกป้องด้วยการติดฟิล์มใสกันรอยไปให้ด้วยนะฮะตรงนี้เป็นตัด pattern คอมตรงรุ่นเลยนะฮะไม่มีมากรีดที่ตัวรถแน่นอนนะครับอ่านะฮะไฟท้ายนะครับเราติดให้ครบซ้ายขวาเลยนะฮะอ่านะครับสปอยเลอร์ ducktail ตรงนี้นะฮะที่เป็น piano black เราก็ติดให้ไม่มีเว้นไว้นะครับทีนี้มาต่อนะฮะ diffuser ด้านล่างนะครับที่เป็นอ่า piano black ตรงนี้นะฮะเราติดให้เช่นกัน ไม่มีเว้นไว้นะฮะเราเน้นย้ำมากๆ พอทุกจุดมีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้หมดนะครับอ่าทีนี้มาต่อนะฮะ อ่าตรงฝาถังน้ำมันเนี่ยจะบอกว่าเป็นจุดที่เกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเรากดทุกวันฮะเราจับทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราเน้นมากๆนะฮะต้องติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ อ่าทีนี้มาต่อนะฮะ ในรถนะครับตรงนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเราเลยนะฮะเพราะร้านเรานะครับมีฟิล์มใสกันรอยตัดคอมแบบตรงรุ่นเลยนะฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกลางนะครับตัวนี้นะฮะพิเศษนิดนึงนะฮะก็คือติดแบบไม่ใช้น้ำในการติดตั้งนะฮะตัวฟิล์มหน้าจอกลางเนาะเพราะนั้นไม่ต้องเสี่ยงหน้าจอพังนะฮะไม่มีน้ำมาสัมผัสหน้าจอรถท่านแน่นอนนะครับฟิล์มเกียร์คอนโซลกลางเราก็ติดให้ครบนะฮะเนี่ยตรงนี้ซีรีส์ห้าเป็นจุดที่ต้องระวังมากๆเลยนะฮะติดให้ครบหมดนะครับอ่าชายบันไดตรงนี้นะครับเราก็ติดให้นะฮะขึ้นลงรถได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวเท้าเหยียบเป็นรอยนะครับผมอ่าตรงนี้ติดให้หมดนะฮะทิมประตูนะครับไม่มีเว้นไว้เนาะนะครับผม อ่า นะครับแล้วก็อ่าตรงอ่ากาบข้างนะฮะที่เป็น piano black ติดให้ครบนะฮะไม่มีเว้นไว้เช่นกันนะครับอ่า ทีนี้นะครับที่อยากจะบอกก็คือ รถรุ่นนี้ร้านเราถนัดมากๆนะฮะสำหรับ G Series ห้า นะครับ G หกสิบ นะฮะไม่ว่าจะเป็น ห้าสามศูนย์ อี นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี หรือว่า BMW ไอ ห้า ในบิดไฟฟ้าล้วนเนาะเราถนัดหมดนะฮะเพราะเรามีไฟล์ตรงรุ่นทำแบบตรงรุ่นมารอเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่ใช้ BMW นะฮะ G หกสิบ นะครับซีรีส์ห้าตัวนี้นะฮะอยากให้เรียนเชิญนะครับมาชมงานที่ร้านเราก่อนได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะเนื้อติดตั้งฟิล์มใสกันรอยต้องที่ Nexzstep Automotive ขอบคุณครับสวัสดีครับ